อันนี้ก็ กบ20,000เท่าไหร่พี่24,000เหรอ กบ24,000ตัวนะครับกบอายุ3 เดือนนะครับ อันนี้มาเยี่ยมชมบ่อกบน้องไอซ์นะครับพอดีมาเอาแห้วที่สุพรรณนะครับ แล้วก็ขอแบ่งตัวเมียกบพี่เข้าไปนะครับ10 ตัวเอาไว้ทำพันธุ์ในปีหน้านะครับ อันนี้ช่วงนี้ราคากบตกต่ำนะครับแล้วก็ พี่เขาเลยไม่ได้อัดอาหารนะครับ พี่พื้นที่นี้ประมาณเท่าไหร่กี่ตารางวะ ไม่น่าจะถึงไม่ถึงงานนะครับ ครับอันนี้คือ กบเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวละบาท50นะครับ24,000ตัวนะครับ ก็ดูจากตัวน้ำตัวกบนะครับอยู่ในบ่อดิน แทบจะเท่าแม่พันธุ์ เลยนะครับ แต่ตอนนี้พี่ก็ไม่ได้อัดอาหารนะครับให้วันหนึ่งแค่2 ลูกนะครับเพราะว่า ราคากบมันตกนะครับแล้วพ่อค้าแม่ค้ายังไม่มารับไปนะครับ ก็เลยเหมือนแค่เลี้ยงประคองนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางให้กับพี่ๆน้องๆนะครับที่สนใจนะครับหรือพวกที่มีที่นาอยู่แล้วนะครับ ที่เหมาะสมจะ เอามาพัฒนาเป็นอาชีพเสริมนะครับ อาจจะต้องดูช่วงเวลานิดนึงนะครับเพราะว่า ช่วงนี้กบราคาตกต่ำช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาตุลานี่นะครับถ้าจะไปดีทีนะครับ ต้องเลี้ยงผ่านหนาวนะครับกบจะไปราคาดีประมาณเดือนกุมภานะครับ อันนี้นะครับก็พี่เขามี2 บ่อนะครับก็ถ่ายมาแต่อันนี้ส่วนมากนะครับจะเป็น หัวเขียวนะครับน่าจะผ่าบูฟ็อกมาเยอะนะครับ แต่ที่ผมเอาไป10 ตัวก็เอาตัวใหญ่หัวเขียวไปนะครับเพื่อที่จะ ไปผ่ากับแม่พันธุ์ทางเชียงใหม่นะครับพ่อพันธุ์เชียงใหม่นะครับ ส่วนอีกบ่อหนึ่งนะครับอันนี้เลี้ยงก่อนนะครับ แต่พี่เขาไม่ได้อัดอาหารนะครับช่วงนี้ อันนี้20,000ตัว นี่20,000ตัวนะครับ นี่ครับพอตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่อยู่แล้วก็ เลี้ยงแบบประคับประคองไปนะครับในบ่อดินนะครับแล้วก็มีแพให้มันนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจที่จะทำรูปแบบนี้นะครับ บ่าวต้นอิสระนะครับหรือพี่บ่าววิถีปักใต้นะครับ พี่ภูมิหรือพี่เล็กนะครับสนใจทำผมว่าแบบนี้เหมาะกับที่นาพี่นะครับ อาจจะต้อง save เรื่องอาหารนิดนึงนะครับ อย่างนี้นะครับดูตัวนี้ดุ อันนี้ถ่ายเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่ๆน้องๆที่สนใจนะครับ ที่จะเปลี่ยนแนวจากการ เลี้ยงบ่อปูนนะครับพี่ลูกออสหรือไม่ก็ พี่สมภารนะครับ ก็เหมาะนะครับ เพราะว่าที่นาเยอะนะครับ ลูกออสบ้านนา Channel นะครับ เพื่อเหมาะกับน้องลูกออสมากเลยนะครับ แนวนี้นะครับ กบสมบูรณ์ตัวใหญ่มากนะครับ แต่เรื่องการกัดกินกันมันก็เป็นเรื่องปกตินะนี่ขนาดกบใหญ่นะครับ ยังกัดกันอยู่เลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีออกมาข้างตะข่ายบ้างนะครับ ก็ต้องทำตะข่าย2ชั้นแล้วก็มีตะข่ายดักนกนะครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่มากครับเมื่อกี้ไม่ได้มาบ่อนี้ไป กบ3 เดือนนะครับอันนี้3 ย่าง 4 เดือนนะครับ เยอะเยอะอยู่นะครับ กบสะอาดตัวสวยนะครับ3 วัน 4 วันถ่ายน้ำทีนะครับ อันนี้น่าจะพื้นที่1 งานนะครับ ตัวนี้บ่อหนึ่งไม่ถึงนะครับ ก็มีตะข่ายกันนกแล้วก็ทำ2 ชั้นนะครับ ระดับน้ำความลึกน่าจะประมาณแค่หัวเข่านะครับ ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะครับ แต่อาจจะต้องดูช่วงเวลาแล้วก็ ทิศทางตลาดนิดนึงนะครับ อย่างเรื่องพ่อค้าแม่ค้าถ้าเราคิดจะส่งเลยนะครับ ถ้าขายปลีกตอนนี้พี่ขายอยู่70 บาทนะครับ แต่ถ้าส่งน่าจะอยู่ในประมาณ50 55นะครับ แต่ที่สิงห์บุรีตอนนี้45 บาทครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางให้กับพี่ๆน้องๆนะครับ ให้เป็นความรู้ใหม่ๆ สำหรับตัวผมเองผมก็อยากเลี้ยงแบบนี้นะครับ แต่ ด้วยที่ทางเรายังไม่สะดวกนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ